สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับผมกับช่องหามาทำกินนะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เปลี่ยนจากเมนูอาหารนะครับมาเป็นกินผลไม้นะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็อาจจะชวนทุกคนนะครับมากินแตงโมนะครับ เนี่ยครับแตงโม หลังจากที่ผ่าเรียบร้อยแล้วเราก็มาดัดแปลงเป็น รูปทรงให้มันดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น เนี่ยอันนี้ผมก็แกะเองเป็น รูป นก คู่ครับลูกหงส์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ <laughs> น่าจะเป็นรูปหงส์คู่นะครับเนี่ยครับแล้วก็อันนี้ก็ทำเป็นชิ้นๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นชิ้นโอเคครับ ก็เริ่มจะหิวแล้วครับเดี๋ยวมาลงมือกินพร้อมกันเลยนะครับทุกคนครับโอเคครับเริ่มจากตรงไหนดีก่อนเริ่มจากนี้เลยครับนี่ อันนี้ทำเป็นรูปแบบของไอติมนะครับ นี่ครับเสียบไม้ไอติม หวานครับ นะครับ หวานดีนะครับ นี่ถ้าทำเป็น รูปทรงแบบนี้นะครับก็เด็กๆก็น่าจะชอบนะครับ นี่ครับ หวานชื่นใจอ่ะ ก็กันครับ ครับ หวานนะครับน่าดูน่ากินยิ่งขึ้นนะครับ ตอนที่ทำ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าครับ <laughs> จะถ่ายให้ดูด้วยครับ วิธีการทำง่ายๆครับ ว่ามันขึ้นอยู่กับ รูปแบบว่าเราจะทำแบบไหนนะครับแล้วก็เอามาวางให้มันดูแบบมีสีสันน่ารับประทาน เดี๋ยวมาลองเป็นแบบนี้นะครับ นี่เด็กๆก็น่าจะชอบนะครับ <laughs> เพราะมันกินง่ายครับ เนี่ย อร่อยจริงๆเข้ากับ อากาศร้อนๆของเมืองไทยช่วงนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะเอามาทำก็ แช่เย็นไว้ก่อนนะครับเวลากินมันก็จะได้มีรสชาติ หวานเจี๊ยบเย็นจ้าบ ครับเนี่ย ทุกคน นะครับทุกคน หวานชื่นใจนะครับ ผมก็ชอบเป็นแบบนี้ครับอันนี้มันกินง่ายครับเด็กๆก็น่าจะชอบนะครับ ไม่ต้องเปื้อนมือด้วย แล้วที่สำคัญคือ เม็ดก็เอาออกแล้ว นะครับ เอาทุกคนลองไปทำให้คนในบ้านกินนะครับเนี่ยผมว่าเขาน่าจะโอเคครับ เพราะว่ามันกินง่ายครับแล้วก็เม็ดมันก็ไม่มีเพราะว่าเราออกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ง่าย อร่อยครับ แต่ก็อย่างนี้ก็ อาจจะได้ความประทับใจนิดนึงครับ <laughs> ว่าใช้ฝีมือครับแต่อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมก็เพิ่งลองทำ หวานครับ ชื่นใจถ้ากินหมดเนี่ยวันนี้ไม่ต้องกินน้ำแล้ว มาครับไอติมของเด็กๆหนูๆครับไอติมแตงโมครับผม ทำไมชิ้นนี้หวานจัง เม็ดเยอะครับอยู่ข้างใน ครับ นี่ถึงเวลาที่ เราจะต้องมา กินนกกันแล้วนะครับ โอ้ผมไม่ได้มีดมาด้วย ก่อนอื่นเราต้องแบ่งก่อนนะครับนี่เราก็แบ่ง การแบ่ง ใช้ไม้นี่ก็แล้วกันครับ โอ้ฉันไม่อยากกินเธอเลยอ่ะเธอช่างน่ารักสดใสและเธอก็เป็นคู่กันด้วย ฉันก็ต้องขอโทษเธอจริงๆนะ แต่ฉันก็ต้องกินให้ท่านผู้ชมดู ว่ามันสามารถกินได้จริงๆหลังจากที่ฉันทำเธอเสร็จแล้ว นี่ไงทุกคน ไงทุกคนผมไม่ลืมหยิบมีดมานะครับทุกคนนี่ ก็ใช้เป็นอย่างนี้ผ่าเอาไปแล้วกัน เราจะไม่พัดพากจากกันที่รักโอ้แต่ไม่เป็นไรฉันจะย้อนกลับมาหาเธออีกนะนี่ครับทุกคน มา เราก็ได้2ตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แต่จริงๆมันต้องผ่ากลางไว้ก่อนนะครับผมลืม <laughs> นี่ครับนี่ก็เป็นคู่นะครับนี่ก็กินทีละตัวนะครับ ทำ อันนี้ออกก่อน อย่างหวานครับ แล้วกินหัวมันไปได้แล้วนี่ไม่รู้ว่าอะไรเลยนะครับเนี่ย เมื่อกี้ผมน่าจะกินข้างล่างขึ้นมาก่อน เม็ดเยอะครับไหน อย่าลืมนะครับเมนูนี้ ไปทำให้ ลูกๆหลานๆนะครับ กินผมว่าน่าจะมีความสุขมีรอยยิ้มนะครับ น้ำเยอะมากเลยครับเนี่ย วันนี้ผมไม่ต้องกินน้ำนะครับเจอ แตงโมนี่เข้าไป กินไม่หมดนะครับท่านผู้ชม <laughs> น้ำเยอะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องหามาทำกินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ